ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ จะมาส่องเหรียญนะครับ อาจจะมือสั่นนิดหนึ่งนะครับผมพอดี ใช้มือถือนะครับไม่ได้ตั้งกล้องไว้ เป็นเหรียญของหลวงปู่สายนะครับผม สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม ข้างหลังก็จะเป็น เลขห้านะครับผม ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมหลวงปู่ท่านถึงได้บรรจุเลขห้าไว้นะครับอาจจะเป็น คติธรรมนะครับ ที่หลวงปู่ท่านได้ ใส่ข้างหลังเหรียญนะครับเป็นห้านะครับอาจจะเป็นขันธ์ห้าหรืออะไรสักอย่าง แต่ถ้าผู้รู้ท่านก็น่าจะรู้นะครับคนที่ใกล้ชิดหลวงพ่อหลวงปู่หลวงปู่สายนะครับอยู่ที่วัดป่าหนองยาว เหรียญนี้เป็นเหรียญที่เป็นเหรียญที่นิยมนะครับ คนในท้องถิ่นนะครับท้องที่นะครับ เก็บสะสมนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านซึ่งท่านก็สร้างไม่เยอะนะครับเพราะว่า หลวงปู่ท่านเป็นสายปฏิบัตินะครับเป็น ปฏิบัติ สมาธิภาวนานะครับ คล้ายๆหลวงปู่ชานะครับที่วัด หนองป่าพงนะครับผมซึ่งท่านก็ได้ สนทนาธรรมกันหลายครั้งนะครับ หลวงปู่ชากับหลวงปู่สายนะครับผม ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ก็ผ่านการใช้มาบ้างพอสมควร นะครับ เป็นเหรียญที่เกิดประสบการณ์นะครับผู้ที่บูชา นะครับอาจจะสั่นนะครับต้องขออภัยด้วยแต่ก็ พยายามขยายนะครับให้ชัดหน่อยนะครับเป็นเหรียญจะได้ชมเหรียญกัน ชัดๆนะครับผมอาจจะสั่นนิดหนึ่งครับก็ต้องขออภัยด้วย ทำไมสั่นไม่รู้เหมือนกันครับก็ไม่แน่ใจ นะครับเป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามนะครับเข้มขลังนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับก็เป็นเหรียญหลวงปู่สายเหมือนกันนะครับแต่ว่า สภาพเหรียญคนละอย่างนะครับผมสภาพเหรียญสำหรับเหรียญนี้ก็ไม่ยังไม่ผ่านการใช้เท่าไหร่แต่ว่าตรงจมูกท่านก็จะมีรอยตำหนินิดนึงนะครับ แต่เหรียญคมชัดนะครับตัวหนังสือนะครับผมตัวหนังสือคมชัด นะครับ ให้เซียนหลายๆคนดูก็ว่าแท้นะครับแท้ทั้งสองเหรียญนะครับผม แต่ก่อนก็บูชาอยู่ครับแขวนเหรียญท่านนี่แหละถึงได้เอาไปใส่กรอบนะครับหลวงปู่สาย นะครับหลวงปู่สายจารุวัณโณนะครับอยู่วัดป่าหนองยาวนะครับผมเป็นเหรียญที่น่าสะสมของจังหวัดอุบลนะครับอำเภอเดชอุดมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ ยี่สิบ ห้าสิบหกสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบกว่าปีแล้วนะครับสี่สิบกว่าปีแล้วนะครับเหรียญนี้นะครับผม แต่ตรงนี้มีรอยตำหนินิดนึงครับผมข้างหลังเหรียญเลขห้านะครับแต่ข้าง เลขห้านี้ยังคมชัดนะครับยัง ไม่สึกเท่าไหร่นะครับเป็นเหรียญที่น่าสะสมน่าบูชาอีกเหรียญหนึ่งนะครับหลวงปู่สายจารุวัณโณนะครับผมผู้ที่ กำลังสะสมนะครับ ก็อาจจะ ดูจากที่เชื่อเชื่อถือได้เชื่อใจได้นะครับเพราะว่าเหรียญหลวงปู่สายนี้ก็ มีการ ทำเหรียญเก๊ขึ้นมาหลายรุ่นนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่คนต้องการนะครับก็เลย เกิดเหรียญเก๊ขึ้นมามากนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็คมชัดนะครับสวยงามนะครับผม เป็นเหรียญคู่บารมีนะครับผมเหรียญคู่บารมีเลยเพราะว่าสองเหรียญนะครับผม มีสองเหรียญนะครับ แต่สภาพคนคนละคนละอย่างนะครับผมสภาพเหรียญ นะครับตรงนี้จะลมดำนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ไม่ผ่านการใช้เท่าไหร่แต่เหรียญนี้ผ่านการใช้แล้วสภาพสึกนะครับ นะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่สายรุ่นแรกวัดป่าหนองยาวพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับผมเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่สะสมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบุญบารมีหลวงปู่สายจงคุ้มครองทุกท่านนะครับจงประสบความสำเร็จในด้านการงานการเงินมีความร่ำรวยแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับมือสั่น <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ